การผจญภัยสุดตื่นเต้น เรื่องราวของจอห์นรีดมือปราบที่อยู่ภายใต้หน้ากากสีดำและคู่หูที่เป็นชายจากอินเดียแดง พวกเขาได้ควบม้าไปในดินแดนตะวันตก เพื่อไล่ล่าตามโจรชั่วร้ายที่แฝงตัวมาในคราบนายทุน หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Lone Ranger หน้ากากพิฆาตอธรรม ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปท่องดินแดนตะวันตกได้เลย ปี 1933 ณ สวนสนุกในเมืองซานฟรานซิสโก ก็พบกับเด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิว วิวได้พบกับชายแก่คนหนึ่งที่อ้างตัวว่ารู้จักกับทอนโต แต่วิวก็ไม่เชื่อนะครับ นั่นจึงทำให้ชายแก่คนนี้ได้เล่าเรื่องราวให้กับเขาฟัง ในปี 1869 ที่เมืองโคบีเท็กซัส ก็มีการสร้างทางรถไฟเกิดขึ้น ซึ่งบริหารงานโดยแดทัมโคลหรือโคนั่นเองครับ และเขาก็ได้ทำสัญญากับเผ่าโคมันชีเพื่อที่จะขอใช้เส้นทางในการสร้างรางรถไฟอีกด้วย ขณะเดียวกันโคก็ได้บอกกับทุกคนว่าตราบใดที่เรามีสันติ กฎหมายจะมาเยือนที่เมืองเถื่อนตะวันตก และตอนนี้ก็ได้นำตัวคนร้ายบุสคาเวนดิสและนักฆ่าอินเดียแดงมายังโคบีเพื่อทำการลงโทษแขวนคอ ตัดฉากมาที่แก๊งมือปราบนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือแดน พี่ชายของจอห์นพระเอกของเรานั่นเองครับ เขาเป็นนักกฎหมายที่กำลังเดินทางมาด้วยรถไฟคันเดียวกันกับบุสคาเวนดิส ต้องขอบอกก่อนนะครับ จอห์นเป็นนักกฎหมายสมัยใหม่ ไม่นิยมใช้ปืน ใช้กฎหมายเพื่อทวงความยุติธรรม ตัดฉากมาที่บุสคาเวนดิสและทอนโต พวกเขาสองคนถูกจับล่ามโซ่เอาไว้ในรถไฟขบวนนี้ และขณะเดียวกันแก๊งคาเวนดิสก็ได้เตรียมการที่จะเข้าโจมตีขบวนรถไฟ บุสก็ได้แอบเอาปืนที่เขาซ่อนเอาไว้ใต้แผ่นไม้ออกมา และเขาก็ได้บอกกับผู้คุมว่าปวดชิงช่อง ทอนโตนักโทษอินเดียแดง ก็ได้แอบส่งซิกบอกผู้คุมนะครับว่าชายคนนั้นเขามีปืน บุชคาเวนดิสก็ได้ฆ่าผู้คุมตายหมด ทางด้านจอห์นก็รู้สึกว่ารถไฟมีความผิดปกติ จู่ๆเขาก็เห็นเงาของใครบางคนที่กำลังวิ่งอยู่บนหลังคารถไฟ นั่นก็ทำให้เขารู้แล้วว่ารถไฟกำลังโดนปล้น และตอนนี้ลูกน้องของบุชคาเวนดิสก็ได้เปลี่ยนเส้นทางรถไฟให้มุ่งหน้าไปที่เมืองโคบี ขณะที่บูสกำลังจะฆ่าทอนโต จอห์นก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอดี นั่นจึงทำให้พวกเขาสองคนโดนจับมัดไว้ด้วยกัน และบูธคาเวนดิสก็สามารถหลบหนีไปได้ ทางด้านแดน เขาก็เห็นว่ารถไฟมีความผิดปกติ เนื่องจากรถไฟจะเข้าจอดที่สถานีแล้ว แต่รถไฟยังไม่ชะลอความเร็ว และสถานีแห่งนี้ก็เป็นสถานีสุดท้าย เนื่องจากสถานีโคบี้ยังสร้างไม่เสร็จ พวกมือปราบก็ได้ควบม้าไล่ตามรถไฟไป และสุดท้าย รถไฟขบวนนี้ก็ได้ตกรางที่สถานีโคบี ต่อมาจอห์นก็ได้จับทอนโต้ไปขังไว้ในคุกและจอห์นก็ได้พบกับคนรักเก่าเมื่อ8 ปีที่แล้วเธอมีชื่อว่ารีเบคก้าและตอนนี้เธอคือภรรยาของแดนซึ่งเป็นพี่ชายของเขานั่นเองครับและแดนกับรีเบคก้าก็ได้มีลูกด้วยกันเด็กคนนั้นมีชื่อว่าแดนนี่ความสัมพันธ์แบบคลุมเครือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับรู้เพียงแค่ว่าจอห์นยังแอบมีใจให้กับเธออยู่ต่อมาแดนก็ได้เอาเหรียญเงินให้กับจอห์นและแต่งตั้งให้เขาเป็นมือปราบเท็กซัสด้วยกันและตอนนี้แก๊งมือปราบก็ได้ออกตามล่าพวกคาเวนดิสโดยคนนำทางก็คือคอลีนแต่เฒ่าขี้เมาแต่จู่ๆพวกเขาก็โดนแก๊งคาเวนดิสแอบซุ่มยิงนั่นจึงทำให้มือปราบทุกคนได้ตาย ทอนโตที่แอบออกมาจากคุกตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เขาได้แอบซุ่มมองดูจากโขดหินด้านบนต่อมาทอนโตก็ได้ขุดหลุมเพื่อที่จะฝังศพของมือปราบจู่ๆเขาก็พบว่าจอนยังไม่ตายจอนได้จับมือของทอนโตนั่นจึงทำให้ทอนโตตกใจและเขาก็ได้เอาหินทุบไปที่หัวของจอนหนึ่งที ก่อนที่ทอนโตจะเอาดินกลบที่หลุมศพเขาก็พบว่ามีม้าสีขาวตัวหนึ่งได้เดินมาที่หลุมศพของจอนม้าตัวนี้คืออาชาจิตวิญญาณถ้าม้าได้เลือกคนไหนคนนั้นจะฟื้นคืนชีพจากความตายนั่นจึงทำให้ทอนโตรีบไปจูงม้าตัวนั้นไปที่หลุมศพของแดนเพื่อที่เขาอยากจะให้แดนฟื้นมากกว่านะครับแต่อาชาจิตวิญญาณก็ได้เลือกที่หลุมศพของจอนนั่นจึงทำให้ทอนโต้จำใจลากตัวของจอนไปกับเขาด้วยและจอนก็ได้ฟื้นขึ้นมาจริงๆจากนั้นเขาก็จะเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะรวบรวมกำลังมาจับพวกคาเวนดิสทอนโต้ก็บอกว่ากฎหมายมันใช้ไม่ได้กับที่นี่บนรถไฟ มีคนซุกปืนเอาไว้ให้บุชคาเวนดิสและมีผู้ชาย8คนได้ขี่ม้าเข้าหุบเขาแต่ข้าขุดหลุมฝังไปแค่7หลุมนั่นหมายความว่ามีคนเป็นหนอนบ่อนไส้พอจอนได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้เลยว่าตาเฒ่าขี้เมาคอลีนเป็นคนทรยศเนื่องจากเขาเป็นคนนำทางและเขาก็ได้หายตัวไป ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปที่บาร์แห่งหนึ่งก็พบกับสาวสวยเจ้าของร้านจอนก็ได้ถามว่ามีคนชื่อคอลีนเป็นมือปราบผ่านมาที่นี่บ้างไหมเธอก็บอกว่าเมื่อหลายวันก่อนเขาได้มาที่นี่และเขาก็ได้ใช้บริการของเราแต่เขาจ่ายเป็นหินก้อนหนึ่งซึ่งมันก็คือแร่เงินนั่นเองวันต่อมารีเบคก้าก็รู้สึกว่าเธอกำลังจะพบกับอันตรายเธอจึงได้พาแดนนี่เข้าไปในบ้านและเตรียมสู้รบกับพวกคาเวนดิสแน่นอนครับพวกคาเวนดิสก็ได้บุกเข้ามาถล่มบ้านของรีเบคก้าและจับตัวเธอกับแดนนี่ไปจอห์นและทอนโตก็ได้มาที่บ้านรีเบคก้าพวกเขาก็ได้พบกับลูกน้องของบูสเพียง3คนจอห์นก็ได้จัดการลูกน้องของบูสด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว แต่ลูกน้องอีกคนหนึ่งหลบหนีไปได้ วันต่อมาลูกน้องคนนั้นก็ได้แจ้งกับบูสว่ามือปราบยังไม่ตายและเขากำลังตามไล่ล่าพวกเรานั่นจึงทำให้บูสสั่งคอรีนนำตัวรีเบคก้ากับแดนนี่ไปฆ่าทิ้งซะแต่คอรีนก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเขามีตราบาปอยู่ในใจเขาจึงปล่อยให้สองแม่ลูกได้หนีไปแต่คอลีนก็โดนใครบางคนยิงทิ้ง ตัดฉากมาที่จอนและทอนโต พวกเขาสองคนก็โดนเผ่าโคมันชีจับตัวไป จอนก็ได้ถามกับหัวหน้าเผ่าว่า ท่านจับพวกเรามาทำไม ทอนโตเขาก็เป็นคนของเผ่าโคมันชีไม่ใช่หรอ หัวหน้าเผ่าก็ได้เล่าเรื่องราวของทอนโตให้กับเขาฟังนะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ทอนโตได้เจอกับคนขาวสองคนที่กำลังจะตาย เขาจึงได้แบกคนขาวพวกนั้นกลับมาที่เผ่าเพื่อทำการรักษา หลายวันต่อมา พวกเขาก็หายดี และพวกเขาก็ได้เห็นแร่เงินที่อยู่ในน้ำ เขาจึงได้ถามกับทอนโตว่าแร่เงินพวกนี้มันมาจากที่ใด แต่ทอนโตก็ไม่ยอมบอก คนขาวจึงได้เอานาฬิการาคาถูกยื่นให้กับทอนโต เพื่อแลกกับที่มาของแร่เงิน ต่อมาทอนโตก็ได้พาคนขาวไปยังแหล่งที่มาของแร่เงิน และคนขาวสองคนนั้นก็ได้กอบโกยแร่เงินไป และพวกเขาอยากจะเก็บสถานที่นี้เอาไว้เป็นความลับ เพื่อที่จะกลับมากอบโกยอีกครั้ง คนขาวได้ฆ่าเผ่าโคมันชี และเผาหมู่บ้านของพวกเรา ทอนโตจึงปฏิญาณกับตัวเองว่า ถ้าเจอชายสองคนนี้เมื่อไหร่ เขาจะกรีดเลือดพวกมัน ล้างแผ่นดินบรรพบุรุษ เพื่อที่จะมีหน้าหวนคืนเผ่า วันต่อมา เผ่าโคมันชีก็ได้จับตัวทอนโตและจอนไปฝังไว้ในดินนะครับ และพวกเขาก็ได้อพยพออกไปจากที่พักแห่งนี้ เนื่องจากเผ่าโคมันชีถูกแดทัมโคลหักหลัง โดยสร้างข่าวขึ้นมาว่า เผ่าโคมันชีเป็นคนไปปล้นหมู่บ้านแถวแถบแม่น้ำ นั่นจึงทำให้ทหารม้าได้ไล่ล่าพวกเขา และตอนนี้ทอนโตและจอนก็ถูกฝังอยู่ในดิน จู่ๆอาชาจิตวิญญาณก็ได้มาช่วยพวกเขา นั่นจึงทำให้พวกเขาสามารถขึ้นมาจากหลุมได้ ตัดฉากมาที่บูสคาเวนดิสตอนนี้เขากำลังให้คนงานขนแร่เงินออกมาจากต้นน้ำ แต่จู่ๆคนงานก็บอกว่า มีใครบางคนได้อยู่ข้างในถ้ำบูสจึงส่งลูกน้องเข้าไปดู แต่ลูกน้องคนนั้นก็ได้หายไป จู่ๆก็มีรถรางได้เลื่อนออกมา พวกเขาก็พบว่าในรถรางนั้นได้มีระเบิดวางอยู่ ใช่แล้วครับ ทอนโต้กับจอนเป็นคนวางระเบิดนั่นเอง จากนั้นจอนก็ได้ถามกับบูสว่ารีเบคก้ากับแดนนี่อยู่ที่ไหน แต่เขาก็ไม่ยอมบอกนะครับ นั่นจึงทำให้ทอนโตได้ยื่นปืนให้กับจอนเพื่อที่จะฆ่าเขาทิ้งซะ แต่จอนก็ไม่ทำนะครับ จอนก็บอกกับทอนโตว่า ฉันไม่ใช่คนป่าเถื่อน ฉันจะใช้กฎหมายจัดการกับเขา แต่ทอนโตทนไม่ได้ เขาจะลงมือจัดการเอง แต่จอนก็ได้เอาพวกมาตีที่หัวของทอนโตนะครับ
ใจตาย
จากนั้นจอนก็ได้จับบูสคาเวนดิสไปส่งให้กับแดทัมโค เพราะเขาคิดว่าแดทัมโคต้องการแขวนคอบูสคาเวนดิสตามที่เขาได้ประกาศ และจอนก็ได้บอกอีกว่าเผ่าโคมันชีไม่ได้บุกปล้นชาวไร่ แต่บูสตั้งหากล่ะที่เป็นคนปล้น และเขาก็ได้เอาแร่เงินออกมาให้โคดูนะครับ จู่ๆจอนก็ได้เห็น ถ้าดูนาฬิกาของแดทัมโค นั่นก็ทำให้เขารู้แล้วว่าบูสคาเวนดิสกับแดทัมโคเป็นพี่น้องกัน และเขาสองคนนี้เองคือคนที่เผาหมู่บ้านโคมันชีเมื่อหลายปีก่อน นั่นจึงทำให้จอห์นโดนลูกน้องของโคจับไปยิงเป้า ส่วนรีเบคก้ากับแดนนี่ก็ถูกจับไปเป็นตัวประกัน จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น เสียงนั่นคือเสียงของชนเผ่าโคมันชีที่ส่งสัญญาณก่อนจะทำการรบกับคนขาวนะครับ ขณะเดียวกันโคก็เห็นว่ามีลูกธนูได้พุ่งเข้ามาทางเขา และมีกองทัพโคมันชีได้บุกเข้ามาโจมตี นาทีนี้เองทอนโตก็ได้มาช่วยจอห์นเอาไว้ทัน แต่น่าเสียดายเผ่าโคมันชีโดนทหารม้าฆ่าตายทั้งหมด และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้จอห์นรู้แล้วว่ากฎหมายมันไม่สามารถใช้กับที่นี่ได้ กระสุนปืนเท่านั้นที่จะดำรงความยุติธรรม ทอนโตก็ได้ยื่นหน้ากากสีดำให้กับจอห์นนะครับ วันต่อมาก็เป็นพิธีเปิดทางรถไฟ พวกเขาก็ได้เฉลิมฉลองกัน ส่วนทอนโตกับจอห์นก็ได้วางระเบิดเอาไว้ที่สะพาน เพื่อที่พวกเขาจะทำลายเส้นทางรถไฟนี้ทิ้ง หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า ขณะที่ผู้คนในงานกำลังดื่มฉลองกัน จู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นที่ยอดภูเขา ต่อมาแดทัมโคก็ได้เรียกให้สมาชิกที่ร่วมลงทุนในการสร้างรถไฟครั้งนี้มาประชุมกัน และแดทัมโคก็ได้เผยแผนการว่าทำไมเขาถึงสร้างรางรถไฟที่นี่ เนื่องจากเขาจะขนแร่เงินไปขายที่ซานฟรานซิสโก และก็ได้บังคับซื้อบริษัทรถไฟเป็นของตัวเอง นั่นหมายความว่าแดทัมโคจะขึ้นเป็นประธานคนใหม่ นั่นจึงทำให้ผู้ร่วมลงทุนไม่พอใจนะครับ แดทัมโคจึงจัดการยิงคนที่ไม่พอใจนี้ซะ และจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งแดทัมโคสักคน จู่ๆพวกเขาก็เห็นว่ารถไฟได้เคลื่อนที่เอง ใช่แล้วครับ ตอนนี้ทอนโตได้ขโมยรถไฟเป็นที่เรียบร้อย และเขาก็ได้ร่วมมือกับสาวสวยเจ้าของบาร์อีกด้วย เธอได้ดึงความสนใจของทหารม้าเอาไว้ และเธอก็ได้ใช้ขาปืนที่ทำจากงาช้าง ยิงไปที่ระเบิด นั่นจึงทำให้เกิดจลาจลทันที แดทัมโคกับบุชคาเวนดิสก็ได้จับตัวรีเบคก้าขึ้นไปบนรถไฟ เพื่อที่จะเอาเธอไปเป็นตัวประกัน พวกเขาก็ได้ไล่ล่ากันบนขบวนรถไฟ หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่ามีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยรีเบคก้า บุชคาเวนดิสก็ได้ผลักรีเบคก้าให้ตกจากรถไฟ แต่เธอนั้นโชคดี เพราะมีอาชาจิตวิญญาณได้มารับเธอเอาไว้ และต่อมาจอห์นก็ได้จัดการบุชคาเวนดิส ตอนนี้ก็เหลือแค่แดทัมโคที่กำลังต่อสู้กับทอนโต จากนั้นทอนโตก็ได้เอาปืนขึ้นมาจ่อที่โค และเขาก็ได้โยนนาฬิกาอันหนึ่งให้กับโคอีกด้วย พอโคได้เห็นนาฬิกาอันนี้ เขาก็รู้เลยว่าทอนโตคือเด็กหนุ่มจากเผ่าโคมันชี จากนั้นทอนโตก็ได้ยิงสลักโบกี้รถไฟให้หลุด นั่นจึงทำให้โบกี้รถไฟที่กำลังบรรทุกแร่เงิน ได้ตกลงไปในน้ำพร้อมกับแดทัมโค หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ชาวเมืองก็ยอมรับว่าจอห์นเป็นฮีโร่และเสนอตำแหน่งผู้บังคับใช้กฎหมายให้กับเขา แต่จอห์นก็ปฏิเสธที่จะรับมัน และจอห์นก็ได้ควบม้าไปกับทอนโต และทอนโตก็ได้ตั้งชื่อให้เขาว่าคีโมซาบี หนังได้ย้อนกลับมาที่ปี 1933 สวนสนุกก็ได้ปิดลงพอดี วิวก็บอกว่าผมต้องกลับบ้านแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักฮะ คุณทอนโต และเขาก็เห็นว่ามีอีกาตัวหนึ่งได้บินออกไป หนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ การดำเนินเรื่องเข้าใจง่าย หนังสนุกกับมุกต่างๆ ตามสไตล์จอห์นนี่เดฟและช่วงท้ายของหนังที่จัดเต็มในฉากแอคชั่นทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะการออกแบบ การต่อสู้ในช่วงนั้นทำได้สนุก แต่น่าเสียดายที่หนังเลือกจะดำเนินเรื่องนานเกินไป แต่ดูรวมๆแล้ว ถือว่าเป็นหนังสนุกอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนห้ามพลาด เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ